สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปาย มากินข้าวแลงนำกันค่ะ
Oh, I know now.
มื้อนี้พาลูกไปตัดผม แม่ก็ได้ตัดผมนำ <laughs> ช่างเล็มให้ไปตัดฮอดบ้านนะคะ ตัดฮอดบ้านช่าง
Oh,
แต่อีหยังมาเบิ่งอยู่ค่ะมื้อนี้ มื้อนี้สิตั้งแบบอัน ถ่ายแบบ ไล่ตั้งนะคะบ่ตั้งไล่นอน เอานี่ร่องมา ขอโทษนะคะเสียงดังอ่ะนี่อันนี้ว่างมาเลย
What?
อาหารประจำชาติ หรืออาหารประจำท้องถิ่น ฟิชแอนด์ชิป มาสกอตแลนด์อย่าพลาด ฟิชแอนด์ชิป นะคะ ถ้ามาสกอตแลนด์อย่าพลาด ฟิชแอนด์ชิป นะคะ อาหารบ้านเขา อาหารบ้าน อาหารบ้านเขาเจ้า พีซ พีซหรืออ่าถั่วเขียวบดใช่ไหมลูก
อ่ะฮะ
อ่า
Mushy peas น่ะ
mushy pea mushy peas
Mushy Mushy mushy
เอาช้อนให้หน่อยค่ะ
Yes.
พ่อคือสั่งตัวน้อยแท้ หิวข้าวค่ะไม่ได้กินข้าวเปิดมือ ฟิชแอนด์ชิป อุ้ยช้อนใหญ่กินช้อนไอ้ไปกินพีซนะลูก
Yeah.
เอา ขอโทษนะคะ ไปทางหน้าทางหลังเบิ้งอันเฟรนช์ฟรายเขา ชิป อยู่นี่เขาเอิ้นชิป ฟิชแอนด์ชิป อาหารบ้านเขา มากินนำกันค่ะ กินข้าวแลงกันไปเนาะ ยังไม่กินข้าวเลย เอาน้ำให้หน่อยค่ะเอ Can I have some water please?
What?
อ่ะ เอาเอาซอสให้หน่อยแม่ แม่หน่อย
Mm-hmm.
เอาอันนี้ได้ไหมอะลูก
Nice.
มามีขอไอช้อนนี่เนี่ย ช้อนกินช้อนชงกาแฟอะ แล้วก็ซอสด้วยค่ะ
ซอสอะไร
ซอสมะเขือเทศ ซอสอะไรก็ได้ คลิปก็จะเป็นธรรมชาตินะคะ
มะเขือเทศ
คลิปก็จะเป็นธรรมชาติแน่ อ่ะ อันนี้เราลองพีชก่อนดูค่ะ ถั่วเขียวบดค่ะ มันมัน ถั่วเขียวบด มันนี่อันตั้งรูปอันถ่ายรูปไล่ตั้งนะคะ มวย ขับรถ ไปบ้านเพิ่นอันครั้งแรกไหมค่ะ บ่ฮู้จักเนาะ อันกด จี พี เอส ไป
Can't be.
Scampi
อืม
ไม่นึกว่าหางเนี่ย อ่ะมือมือ มือผี
What?
หิวเข่าค่ะ <laughs> มันมาความบันไดกันเลย ผู้หิวกับหิว ไม่เอาใส่จานเลยดอก อยากกินบ่ ค่ะ
I'm going to need some scampi.
ฟิชแอนด์ชิป อาหารประจำชาติ มาสกอตแลนด์อย่าพลาดนะคะ ต้องอย่าพลาดนะคะ
She want
ฟิชแอนด์ชิป
Oh.
อืม เป็นไฟตัวเบอเริ่มเลย
ไม่ใช่เป็นไฟรายแม่
ชิปโอเค ชิป อืม Can you pass me some water please? ใส่คนก็ต้องเว้ามวนๆค่ะ Thank you darling. ปลาปลาเป็นปลาเป็นปลาดอลลี่ค่ะ
เอาสแตมป์ปีนึงนะ
ยกให้แล้วไม่ถ่ายคลิปดู ลูกก็อยากกิน เดินมาเอาสิ มาเอาได้ อืมมาเอากล่องเนี่ย หยิบเลยไปบายกล้องให้หน่อย
หืม
ยกมือใส่กล้องให้หน่อย มาค่ะอาหาร อาหารเย็น Please. บรรยากาศก็จะเป็นธรรมชาตินะคะ กินแบบธรรมชาติเลย Please. อืมอืมอืม
Oh, the coffee.
ยามกินข้าวลูกผัวอย่ากวนเด้อ
Get some chips from Mum. You got one for Scott.
I didn't eat any fish yet.
Take some there. Keep it warm. Keep the
มาเอากับแม่มาลูก
Keep it warm.
มาเอาแล้วแม่ก็ได้ไม่กินบ่เบิดดอก สิบนาทีเบฟ ten minutes I know okay โอเค
Gonna leave some for Scott?
อืม บุ้ย ออกเตอ
What you say?
อืม ปลาค่ะ บอกใส่ก็กล้ากินเบิดบอกว่าสั่นว่าไง ก็สิกล้ากินเบิดจะบอกว่าสั่น อืม พ่อสั่งตัวเล็กว่ะ พาลูกตัดผม ไม่ได้ไปซื้อฮอตของมันนะ จกตากันอยู่กับสร้าง คุยกันจกตากันอยู่ พอยายไล่โทรมาว่าสั่งกับเขาไว้ให้ไปเอาอยู่ร้าน อันนี้แซ่บครับ เขาอบหรือทั้งว่าเรียกว่าชิปทำไมอ่ะทำไมไม่เรียกเฟรนช์ฟรายมันตัวใหญ่เกินเหรอ
อือฮึ
อ๋อตัวมันตัวใหญ่เขาเลยเอิ้นว่าชิปประสันค่ะ
อันแรกเขาจะเรียกเฟรนช์ฟราย
อ้าวเหรอ
อืม
อืม อาหารเย็นวันนี้ เสนอ อาหารประจำถิ่น อาหารประจำท้องถิ่น Fish and chips เนื้อปลาค่ะ เอิ้นว่าชิปเขาไม่ได้มาเฟรนช์ฟรายพะนะค่ะ ชิป เรียนรู้ไปด้วยกัน คลิปนี้ก็จะไม่ได้ตัดต่อนะคะ ก็จะได้อัปโหลดลงไปเลย เดี๋ยวคำเนี่ยผิดมักหลายค่ะของมัก อืม เอาละค่ะ คลิปนี้ก็จะขอลาไปซ้ำนี้แล้วค่ะ สวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยค่ะ ในช่องสาวตื้อกินเที่ยวค่ะ สวัสดีค่ะ บาย